วันนี้ผมไปท่องเที่ยวที่วัดค้างคาว ตำบลบางไผ่เมืองนนทบุรี โบราณสถานที่น่าสนใจคืออุโบสถ มีความเก่าแก่ถึงสมัยอยุธยาตอนกลาง ซึ่งด้านหน้าอุโบสถ ประดิษฐานพระพุทธรูปทรงเครื่องประทับยืน สมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นที่สักการะของคนในชุมชนมาช้านาน ขนานนามกันว่า หลวงพ่อเก้า เพราะว่าที่พระหัตถ์ซ้ายจะมีเพียง 4 นิ้ว ส่วนพระหัตถ์ขวามี 5 นิ้วปกติ รวมเป็น 9 นิ้ว ซึ่งเป็นที่แปลกตากว่าพระพุทธรูปทั่วไป ผมได้สอบถามพี่หลังที่ดูแลอุโบสถหลังนี้ได้เล่าว่า เคยสอบถามกับกรมศิลปากรได้ความว่าไม่ได้มีการฉาบนิ้วปิดไว้ และคนเฒ่าคนแก่ก็เห็นสภาพเช่นนี้มายาวนานแล้วครับ
แต่เมื่อก่อนไม่ใช่สวยแบบนี้ สีดำเก่า แล้วก็ลายนี่ก็หลุด แต่ว่าลายเนี่ยก่อนที่เราจะบูรณะเราถ่ายลายท่านไว้ เดี๋ยวเราไล่ลายไม่ถูก
ไม่ได้ฉาบปิดแน่นอน
ไม่ปิด การันตีผมเอาหัวเป็นประกัน
อ๋อ
ไม่ปิด ผมถามกรมศิลป์กรมศิลป์บอกไม่ปิด
อืม